โซเชียลเดือด ครูพูดหน้าเสาธง บอกนักเรียนไม่มีสิทธิ์พูดเรื่องทรงผม หากผลสอบไม่ติดแพทย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา กรณีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร พรรคก้าวไกล ได้ออกมาทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว พร้อมแนบคลิปวิดีโอบรรยากาศระหว่างนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง นั่งฟังครูพูดหน้าเสาธง ถึงเรื่องระเบียบของทรงผม ซึ่งก็ยังคงตกเป็นประเด็นดราม่าออกมาให้ได้เห็นเรื่อยๆ แม้กฎกระทรวงจะอนุญาตให้นักเรียนไว้ผมยาวได้ แต่ก็ต้องเหมาะสมและเรียบร้อย แต่ก็ยังมีภาพครูตัดผมเด็กออกมาให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตลอด ทั้งนี้คลิปของนายวิโรจน์พบว่าครูของโรงเรียนดังกล่าว มีการพูดออกมาประมาณว่า เขาพูดกันว่าทำไมต้องมองเรื่องทรงผม ทำไมไม่มองในสิ่งที่อยู่ในสมอง ใช่ครับ เขาพูดถูกครับ แต่เขาสอบติดแพทย์กันเป็นห้องๆ ของเรามีแพทย์ติดกันสักห้องไหม เขาสอบติดมหาลัยเป็นห้องๆ แต่ของเรายังทำแบบนั้นไม่ได้ เมื่อเรายังทำไม่ได้เราก็ไม่ควรจะมีสิทธิมีเสียงแต่อย่างไรก็ตามหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทันที บรรดาโซเชียลต่างแสดงความคิดเห็นว่าความคิดแบบนี้ไม่ถูก เพราะมองว่าคนเรามีสิทธิมีเสียงเท่ากัน อาชีพอื่นๆก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าหมอ แล้วก็ไม่ใช่เด็กทุกคนที่อยากจะเรียนหมอนั่นเอง